หยอกกันเก่งปายก็ไม่ธรรมดานุกก็แสบคือแบบทันกันดี มันมีอะไรมากกว่านั้นแชทผมกับปายปายอะครับ ก็เชื่ออยู่หรอก แสบแกงยันพี่โหน่งอะทุกคนดูความแสบของเขา คือในรูปในแชทในอะไรของเขาอะ ไม่รู้นะเหมือนเขาดูกันได้หมดเนาะ คือแบบเขาไม่ห่วงหรือเขาแบบว่าให้กันเห็นได้อะปกติในรูปอะไรแบบเนี้ยมันน้อยมากนะที่จะให้คนอื่นดูมันส่วนตัวมากเผื่อเราถ่ายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ อาจจะเป็นความลับอะไรอย่างงี้ไง น่ารักวันนี้เหมือนมาหยอกกันอ่ะทุกคนปายแทบไม่ได้ซาวเพลงสุดท้ายค่ะ เพลงเดียวนอกนั้นธนดลซาวปายมาทำไมก่อนลูก มาเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยเหรอ เออก็ได้อยู่มาแฉมาหยอกกันมาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย น่ารักมากวันนี้ทุกคน หยอกกันเก่งรอดูคืนนี้จ้ะบุ๋มว่าสุดอะ
เขาบ่ได้ฮักมึงแล้วก็เข้าใจได้ไหม
มึงคือบ่ต่อขนะ
สร้างไม่หรอไอ้แซกมันมองหน้าแล้ว
เอาเพลงอย่างเอาเศร้าเนี้ยเมื่อหันผมลองเบิดเลยดิ
นี่ผมซาวหูไปแล้วเรียบร้อยครับ
เงียนเว้ยเงียนเงียนจริงๆ
โอ้โห ไอเอมกดอะไรเนี่ย
มาเล่นคอนเสิร์ตกันเงียนนะมึงเนาะ เดี๋ยวพัดกวนรูปขึ้นบนนี้เลยนี่
เอาเลย ส่งเสริมเลย
มันมีคลิปหนึ่งที่ตลกด้วย
ครับ
เดี๋ยวให้ดู
ขึ้นจอไปเลย
มันเป็นคลิปของพี่โหนง พี่โหนงส่งมา อะไรนะ เอาสร้างกลุ่มเลยสร้างกลุ่มเข้ากลุ่มมาเสีย199เดือนหนึ่ง
AirDrop กระจายกันไปเลย
มันมีคลิปพี่โหน่งด้วยแต่ตลกมากเลยคลิปเนี้ยผมไปเปิดรูปนี้ให้พี่โหน่งดู แล้วคุณดู ดูสภาพพี่โหน่งนะ
แล้วพี่โหน่งทำไงต่อ
เดี๋ยวนะอันไหนวะอันไหนวะนี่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 
พี่โหน่งแลบลิ้นใส่ตัวเอง
นี่นี่นี่อ่ะคุณฟังเสียงนะ
โอ๊ตซ่อนลูกก็ไม่บอกพี่เลยนะ
แต่ให้เขาดูภาพได้นะ
อันนี้ดูภาพได้ครับอันนี้ดูภาพ
ดูคลิปได้ดูคลิปได้
เดี๋ยวกูหลงไปภาพซะเนาะ
โอ๊ตซ่อนลูกก็ไม่บอกพี่เลยนะ
อ่ะคลิปขนาดนี้รูปจะขนาดไหนอ่ะ
แค่นั้นแหละ สีอะไรนะไปสีอะไรนะ
สีดำ
ไอ้ไหม ฮะ สาวเพลงเก่าเพลงใหม่กันเลยตัว
ใจ
ใจหมาไหมล่ะ
เป็นกายเป็นบ่าวอ่ะ
ฮะ
สมองต้องการจะลืมเธอไปแต่ใจฉัน
ไม่เอาไม่เอาเพลงใหม่ไม่เอาอย่าเศร้า
ยังคงสั่งให้มีเพียงเธอเสมอ
อย่าเศร้าเพลงใหม่ เศร้าไปตอนนี้ปั๊บโลดเต็ม TikTok ตัว
ตาที่ยังคงบอดเพราะคำว่ารัก ตัวที่ยังจมปักกับภาพความหลัง
อ๋อเพลงของพี่นั้นใช่ไหมไป
คล้ายดังเรือไม่ขึ้นฝั่ง
พี่แกที่แกได้
ถูกขังกลางคืนความงมงาย
The Voice ใช่ไหม โอเคคุยใครวะกู
ยอมให้ยังต้องเจ็บจากการคิดถึง จนเหมือนเป็นอันหนึ่งกับความปวดร้าว
มึงซ้อมหรืออหย่างหรือจังไหนนี่ฮะ
ร่างก็เป็นได้แค่บ่าวใจ
เอาตามมันไปไอ้ตามมันไปดู
สมองต้องการจะลืมเธอไปแต่ใจฉันยังคงสั่งให้มีเพียงเธอเสมอ พยายามจะลืมเธอไรยิ่งพร่ำเพ้อ ไม่เข้าใจ ไม่เคยได้เข้าใจ สมองต้องการจะลืมเธอไปแต่ใจฉัน ยังคอยสั่งให้มีเพียงเธอเสมอ พยายามจะลืมเท่าไรยิ่งพร่ำเพ้อไม่เข้าใจ ไม่เคยได้เข้าใจ มันแล้ว
โอเค
จบ
ครับคืนนี้เจอกันกับพวกเราครับกี่ทุ่มนะ
เอ้าไม่ใช่วะ
นั่นแหละเดี๋ยวเจอกัน
ฮะ
ค่ำคืนนี้
มันไม่ได้มันค้าง
ให้เขาเอาขึ้นเย็นนี้ก็ได้
บุฟเฟ่เบียร์มานั่งกินดู วงเปิด ฮะ no no มาแล้วมีคนเลี้ยงเบียร์ปะ มันเป็นกับดัก ฮะ นอนฝันน่ะเหรอ นึกว่าเราจะเลี้ยงเบียร์เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวันนี้ใช่ไหมครับขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ ให้ผมเลี้ยงได้เลย ถ้าเอารูปนี้ขึ้นเอา
โอ้ย อุ้ยลูกมือต้องเอา
อันนี้ ชัดหน่อย
เอาจริง
แล้วมึงเดินส่งให้กันด้วยเนี่ย ทุกคนครับ
นี่โอ้ย เอาครับพบเจอกันแน่นอนครับในค่ำคืนนี้ครับยังไงก็
ทุกคนครับ
ฝากวงเปิดด้วยนะครับแล้วก็พบเจอ
ฮัลโหล
ทุบกำปั่นแกนๆหน่อยดิ
เป็นอะไรมากกว่านั้นครับ
จ้าฝาก live stream ด้วยนะครับวันนี้
มันมีอะไรมากกว่านั้นในแชทผมกับปายนะ
เอ้าแล้วสรุปมาที่นี่กับใครนะครับ มองต้องการจะลืมไปหลังเธอ19เปิดแล้วครับเนี่ย หลังเธอ19มีฉันเสมอ ไม่ได้หรอก เดี๋ยวให้น้องจะได้กินไหมน้องอ่ะ เอาไม่เจอกันนานเลยสบายดี ขอแป๊บนึงได้ปะ